สวัสดีเทรดเดอร์และนักลงทุนที่รัก กับคุณ System.GURU.Markets เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท ต่อไปอีกเล็กน้อย เราจะพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ โดยละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอเชิญชวนให้คุณศึกษาตัวชี้วัดทั้งหมดขององค์กรอย่างรอบคอบมากขึ้น ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวบ่งชี้พื้นฐานของบริษัท ในปัจจุบัน Pfizer Inc. Ticker PFE การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 22 มีนาคม 2025 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Pfizer Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Pharma Holding มีองค์กร 111 แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราจะเห็นตารางการสั่งซื้อในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาคือ 8 เต็ม 10 คะแนน ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 1.2 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยทั่วไป โปรดทราบว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดคือ 1.9 จุด เทียบกับคะแนนของบริษัท 8 คะแนน Pfizer Inc. เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Pfizer Inc. และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าอีก 12 เดือนข้างหน้าหุ้นของบริษัท Pfizer Inc. มีการเปลี่ยนแปลงลบ 4.8% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ร้อยละ 7.4 สิ่งนี้ไม่ได้ระบุสิ่งใดอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Pfizer Inc. มูลค่า 149.11 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ 3,178 พันล้านดอลลาร์ Pfizer Inc. มีส่วนแบ่งร้อยละ 4.692 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 87.94 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ 492 พันล้านดอลลาร์ Pfizer Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 17.858 เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าตามบัญชีที่ครอบครองแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Pfizer Inc. ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ 4.692 มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 17.858 นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น 281% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย D1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรภายใต้การศึกษามีมูลค่า 66.865 พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ 76 ของเงินทุนของบริษัท ส่งผลให้ระดับภาระหนี้ของบริษัทยอมรับได้ 0 คะแนน ยอดคงเหลือของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ 18.6 โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 42.9 ซึ่งต่ำกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง 57% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรประเภทย่อย ดีมาก 2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 8,023 ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 12,311 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตอนนี้ถึง 53.4% การประเมินผลกำไรในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ 2.3 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 5 ซึ่งต่ำกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง 54% การประเมินราคาตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้ โดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 63,650 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 97,670 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตอนนี้ถึง 53% การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ 12.6 โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ 11.6 ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 1% การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 9.084 ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 94% และสะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างราคาหุ้นของบริษัท Pfizer Inc. ค่อนข้างเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนทุนต่อพนักงานขององค์กรเท่ากับ 1,840,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี 3,563,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 48.4 การประเมินจำนวนทุนทางการตลาดของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 99,000 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 83.1 พันดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 19 การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานบริษัทอยู่ที่ 786,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 715,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 10% การประมาณปริมาณการขายต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน หุ้นเพื่อขายคิดเป็นร้อยละ 1.7 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 1.5 นี่คือการประเมินมูลค่าของการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 52 ของบริษัท Pfizer Inc. ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 คือ 52% ในทางเทคนิคแล้วหุ้นในหมวดหมู่ย่อยมีมูลค่าพอๆกันกับหุ้น Pfizer Inc. ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 26.27 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 30.38 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างราคาปัจจุบันและการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์อยู่ที่ประมาณร้อยละ 16 ไปที่ตารางคำสั่งซื้อ ซึ่งทุกคนสามารถใช้ได้ ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เปิดเผยต่อสาธารณะในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets เข้าถึงตารางคำสั่งซื้อได้ฟรีและฟรีลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ จากการวิเคราะห์ของบริษัท Pfizer Inc. ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets มีการตัดสินใจ เปิดการซื้อขายที่ราคา 26.28 ดอลลาร์ ข้อตกลงถูกเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่าค่อนข้างสูง การประเมินของบริษัทจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการประเมินดัชนีของไอคิม จุดทำกำไรตั้งไว้ที่ 27.92 ตั้งจุดหยุดขาดทุนไว้ที่ 24.64 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นธุรกรรมจะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นอิสระเมื่อสิ้นสุดเซสชันในวันที่ 21 เมษายน 2025 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่กำหนด สัญลักษณ์ INSM จะเป็นยอดคำสั่งซื้อขาย วิดีโอเกี่ยวกับลำดับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว ในกรณีที่ปิดคำสั่งใดๆ พื้นฐานหรือสมดุล คำสั่งซื้ออื่นได้รับการแก้ไขที่ราคาปัจจุบัน ขอขอบคุณท่านผู้ชมรับชมวิดีโอนี้ และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ